เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ อธิษฐานวิงวอนเพื่อประเทศไทย ข้อพระคำหลัก สอง พงศาวดาร บทที่เจ็ดข้อที่สิบสี่ สิบสี่ ถ้าประชากรของเราผู้ซึ่งเขาเรียกกันโดยนามของเรานั้นจะถ่อมตัวลง อธิษฐานและแสวงหาหน้าของเรา ทั้งหันเสียจากทางชั่วของพวกเขา เราก็จะฟังจากสวรรค์ และจะให้อภัยแก่บาปของเขาและจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด คนทั่วโลกจะระลึกถึง และหันกลับมาหาพระยาเวห์และประชาชาติทุกตระกูล จะนมัสการเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ยี่สิบแปด เพราะอำนาจการปกครองเป็นของพระยาเวห์และพระองค์ทรงครอบครองบรรดาประชาชาติ เนื้อหา หนึ่ง พระบิดา ข้าพระองค์ขอบพระคุณสำหรับพระพรที่พระองค์ประทานแก่ประชาชาติของข้าพระองค์ เรายังคงยืนหยัดอยู่ได้เพราะพระองค์ทรงดูแลเรา ประเทศไทยของเรา ในพระนามพระเยซู อาเมน สอง พระบิดา โปรดประทานอำนาจแก่ผู้นำของประเทศของข้าพระองค์ และโปรดประทานปัญญาและความแข็งแกร่งแก่พวกเขา เพื่อนำประเทศไทยไปสู่ความถูกต้องในทุกเวลา ในพระนามพระเยซู อาเมน สาม พระเจ้า โปรดเปิดโปงและกำจัดผู้นำที่ชั่วร้ายออกจากตำแหน่งของพวกเขา ในนามของพระเยซู อย่าปล่อยให้คนชั่วร้ายปกครองในส่วนใดๆของประเทศของข้าพระองค์อีกเลย ในพระนามพระเยซู อาเมน สี่ พระบิดา โปรดประทานความกล้าหาญแก่คนชอบธรรมในประเทศของข้าพระองค์ โปรดปลุกเร้าคนชอบธรรมที่กล้าออกมารับตำแหน่งผู้นำ ในนามของพระเยซู อาเมน ห้า พระเจ้า โปรดให้ความเมตตาของพระองค์ปกครองในประเทศของข้าพระองค์ ขอให้ไม่มีภัยพิบัติหรือโรคระบาด ในนามของพระเยซู อาเมน หก พระบิดา โปรดให้ประเทศของข้าพระองค์เจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่ง ขอให้แผ่นดินไทยเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และขอให้เศรษฐกิจของไทยเจริญรุ่งเรือง เปิดประตูแห่งโอกาสและความเจริญรุ่งเรืองใหม่ๆให้แก่ประเทศไทย ขอให้ความแห้งแล้งและความขาดแคลนสิ้นสุดลงในทุกส่วนของประเทศไทย ในนามของพระเยซู อาเมน เจ็ด พระบิดา โปรดให้สันติภาพปกครองระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน สงครามและความรุนแรงในรูปแบบใดๆจะไม่ถูกกล่าวถึงในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ ในนามของพระเยซู อาเมน แปด พระบิดา โปรดให้แผนการของพระองค์สำหรับประเทศไทยสำเร็จลุล่วง ขอให้แผนการเหล่านั้นเกิดขึ้นโดยเร็ว ในนามของพระเยซู อาเมน เก้า พระเจ้า โปรดเมตตาและทำให้เราสำนึกผิดจากความเย่อหยิ่งและความโง่เขลาทุกรูปแบบที่อาจทำลายคนไทยในประเทศไทยนี้ ในนามของพระเยซู อาเมน สิบ พระเจ้า โปรดให้ประเทศไทยอยู่ท่ามกลางประเทศชาติที่ยิ่งใหญ่ของโลก ขอให้ผู้ที่พยายามทำลายประเทศไทยและดูหมิ่นความเป็นไทยต้องอับอาย ในนามของพระเยซู อาเมน สิบเอ็ด พระเจ้า โปรดให้มีการฟื้นฟูในประเทศไทย ขอให้เราเริ่มแสวงหาพระองค์ด้วยใจจริง ในนามของพระเยซู อาเมน สิบสอง อธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรผู้นำฝ่ายโลกทุกระดับชั้น สถาบันกษัตริย์ ผู้นำฝ่ายบริหารประเทศ จังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้าน ในนามของพระเยซู อาเมน สิบสาม พระเจ้า ขอพระองค์อวยพระพรแก่ผู้รับใช้ฝ่ายวิญญาณทุกระดับในประเทศไทย ชูใจชูกำลังในการรับใช้ให้นิมิตสำเร็จทุกกรณี ในนามของพระเยซู อาเมน สิบสี่ พระเจ้า ขอคนไทยได้รับความรอดจากพระองค์ มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรชาวไทยในปี สองพันสามสิบ ในนามของพระเยซู อาเมน สิบห้า พระเจ้า ขอคนไทยมีสุขภาพแข็งแรง มีเศรษฐกิจไม่ขัดสน มีกินมีใช้ ในนามของพระเยซู อาเมน